สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้วค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ วันนี้ก็มา <laughs> วันนี้หน้าสดๆหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่าตื่นสาย แล้วก็วันนี้เขาก็บ่ายเนาะวันนี้หยุดกัน แต่ไม่เป็นไร <laughs> มากินกัน <laughs> บ่นหลายไม่ดี นี่ค่ะ วันนี้กินข้าวเนาะวันนี้มากินข้าวเด้อค่ะ วันนี้ผัดผัก ก่อนปีใหม่ เพิ่มพลัง <laughs> อาจจะจืดหน่อยนะคะ เมนูวันนี้เออแต่ก็นี่เด้อค่ะ ก็เผ็ดคือกันนะ <laughs> เอาค่ะ วันนี้ก็มีแกง อันนี้แกงหน่อไม้ดองค่ะ ใส่เครื่องในไก่เนาะก็แบบบ้านๆนะคะ แล้วก็ผัดผักรวมมิตร ใส่แครอทเห็ด ผักที่ว่าซื้อมาค่ะ พอดีว่า กลัวเสียเนาะก็เลยเอามารวมผักรวมมิตรอะค่ะ รวมญาติพี่น้องวันนี้เมนูรวมญาติพี่น้องเด้อค่ะนี่ <laughs> เอามาค่ะ ไม่บ่นไม่บ่นเอามากินด้วยกันเด้อค่ะ โอ้บ้านเองก็คือจะมีแต่ เป็นตาหน้าแซ่บเนาะ อาหาร เป็นตาแซ่บ ก็แซ่บคือกันเด้อค่ะผัดผัก <laughs> โอ้ยปีใหม่บ้านเองคือสิสนุกสนานเนาะ รถเต็มถนนเลย ดู ลูกสาว คิดถึงบรรยากาศเนาะปีใหม่โอ้ รวมญาติพี่น้อง ไม่ได้ไปก็ เชียร์เอาทั้งนี้อะเนาะ อันนี้ก็ใส่เครื่องในไก่นิดหน่อยเด้อค่ะ เมนูรวมญาติพี่น้อง <laughs> หาตั้งชื่อเนาะ มาค่ะมากินด้วยกัน ชิ้นใหญ่ไว กินไก่ ต้องเพิ่มพลัง กินผักรวมญาติพี่น้องนี่แหละ นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ย โอ้ มา มาค่ะ มากิน โอ้ย แซ่บเด้อค่ะเนี่ย พริก ขาดพริกไม่ได้เนาะ ยังไงก็ขอมีพริกค่ะ ผัดผักก็ขอมีพริกใส่สักหน่อยเนาะ จืดหลายก็ แล้วก็ นี่ค่ะ ตับไก่ นานทีทำกับข้าว <laughs> แกงหน่อไม้ดอง ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยค่ะ แกงหน่อไม้ดอง <laughs> ลูกชายก็อยู่ไปข้างนอก แฟนก็ไปลงรถ <laughs> มีสาวเรณูคนเดียว <laughs> อยู่ในบ้าน <laughs> กินน้ำ นี่ค่ะ น้ำวิตามินซี ช่วงนี้เป็นหวัดไม่หายสักที ดูแลตัวเองหน่อย เอาค่ะนี่ ไม่มีใครอยู่บ้านได้แกงหน่อไม้ สาวเรณู <laughs> กินหน่อไม้ดองเนาะ เอา อาหารบ้านเองเนาะ หรือแกไม่ว่า แกทำอาหารแกไม่เคยว่ากินนะ แกก็ไปตามแก หรืออย่าง ไม่บ่นเรื่องกินอาหารปลาลงปลาร้า บ่นไม่ได้ค่ะ <laughs> สาวเรณูบ่นเยอะกว่า <laughs> โอ้ย โอ้ย น้ำ แฟนบ่นไม่ทันสาวเรณูดอก <laughs> มาค่ะ ใส่เห็ดหอมหน่อยนึงค่ะ รวมเป็นจานเดียวเลยเนาะ โอ้ แซ่บ มาค่ะ มา วันนี้อาหารไม่เต็มเด้อค่ะ ไม่เต็ม มาจุ่มโต๊ะ อร่อยเด้อค่ะ ผัดผัก รวม โอ้ย อาหารบ้านเองปีใหม่เนาะ 3 วัน 2 คืน 3 คืน 2 วัน บ้านสาวเรณูก็ แม่ก็ ลูกก็ทำงานหมดเลย แต่ว่าดีหลานไปหา สาวเรณูไม่ได้กลับเนาะ โอ้ แซ่บค่ะ ผัดผักรวมญาติเด้อค่ะวันนี้ ผัดผักรวมญาติ มากินด้วยกันค่ะ มา แดดก็ไม่มีค่ะ อากาศน่าเป็นตาเป็นไข้ มาค่ะ โอ้ เผ็ดด้วยกันเนี่ย โอ้ โอเคค่ะ อ๋อ วันนี้สาวเรณูก็หมดทุกอย่างเลย <laughs> โอเคค่ะ เมนูวันนี้ก็เมนูผัดผักรวมญาติเนาะ โอ้ หน้าไม่ได้แต่งเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะไปทำงานแหละ อีก 3 ชั่วโมง โอเคค่ะ ฝากด้วยเด้อค่ะ ยังไงก็สาวเรณูก็พูดผิดพูดถูกพูด <laughs> เล่นพูดหัวก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่าก็สไตล์สาวเรณูเนาะ <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อค่ะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยเด้อค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ด้วยเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ลองไปทำกินเด้อค่ะ ผัดผักรวมญาติ <laughs> อาหารเพื่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ